ได้อย่างละหนึ่งเซนที่เห็นนะ แต่ ถ้าว่าไปว่าไปได้ดาว คนนี้นะโอ้โหหมานเห็ดมากเลยเข้าไปเยี่ยม เห็ดไม่รู้เอามาจาก ขอบคุณครับค่ะขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากนะคะป้าพี่ก็ อยู่แค่ สี่สิบห้านาทีแค่นี้แหละนอนไม่ค่อยอิ่มหรอกไหนจะงานบ้านไหนแค่งานช่องอีก ไม่สบายยังไงก็ต้องทำว่าไม่มีใครทำ ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมพระพี่ หลายคนก็เราหายไปนานเนาะ ประเภทที่ไม่เคยป่วยอะไรถึงขนาดสองอาทิตย์ขนาดนี้ งานเงิน ขอบคุณมากนะคะ มาขึ้นไลฟ์ดู ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะอยู่ไหม หลายคนก็เราหายไปนานเนาะ ประเภทที่ไม่เคยป่วยอะไรถึงขนาดสองอาทิตย์ขนาดนี้ งานเงิน จะระคายคอแล้วมันจะไออะค่ะ ทักทายค่ะคุณนพรัตน์ป้าไก่บอกขอบคุณมากนะคะ <coughs> ขอบคุณที่มาทักทาย แต่ว่าเวลาเขาประมวลเวลาประมวลเงินประมวลเหรียญออกมาเอ้ายังได้อยู่ รวม <laughs> เอ้าทำไมดีค่ะพี่อูดีคุณอูนะคะสไปมาเลเซียทักทายจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณมากนะคะไหนไปหาถูกจุดจังเลยแต่ละดอกแต่ละกลุ่มมานะ ก็ต้องมาสักหน่อยมาให้เพื่อนเห็นหน้าเห็นตา มีรายได้หลายทาง ของป้าตอนนี้ก็ผ่านแค่ stream อย่างเดียวพอ stream ผ่านแทนที่จะ กลายเป็น เอ๊ะทำไมโทรก็จะมีอะไรเขาเรียกถอดสูตรอะไรเขาไม่รู้อะป้าก็ต้องไปดูไปขอข้อมูลอะไรจากเขาไปนัดเขาอย่างเงี้ยไม่ได้ทักทายนะครับ พอได้ไม่ให้มันไอหน่อย แต่เด็กไม่ค่อยเป็นอะไรมากเราเนี่ยงอมเลยเนี่ยแหละครั้งนี้แหละงอมมาก เสียงแทบจะไม่มีเลยไอพูดได้สองสามคำกับไอนี่ยังดี มาเติมพลังบวกให้ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ พออยู่ไม่กล้าพูดเยอะ ก็ค่อยๆพูดไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็โอ้ยเมื่อวานก็ ไม่ว่างเลยไม่ได้จับโทรศัพท์ <coughs> ขอบ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆก็ยังไม่รู้หรอกว่าป้ามาแล้ว <coughs> คันคอนิดหน่อยพี่น้อง ก็ทานยาไปแล้วล่ะทานข้าวทานยาไปแล้ว มาทักทายกันโอ้ยอยากหัวตาตาได้ทำแทบเป็นแทบตายได้สองเหรียญทั้งไลฟ์ทั้งส่งงานทั้งโบนัสทั้งดาวให้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวป้าก็อยู่สักพักป้าก็จะลง ก็สวัสดีคุณนพรัตน์ค่ะสวัสดีนะคะ นพรัตน์ก็สวัสดีคุณนงนภัสค่ะ ทักทายกันเด้อ ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้ตลอดจ้าขอบคุณมากค่ะคุณสำราญนี้ป้าคิดว่าจะลงแล้วล่ะค่ะ น้องระดาแฟนเพจสวัสดีนะคะใครยังอยู่ขอบคุณคุณหนูเพี้ยนขอบคุณ มาไลฟ์ๆก่อน นั่งดูไปนั่งอะไรไปเนี่ย พยายามดื่มน้ำเยอะๆ เจ็บคอเสร็จแล้วเราก็นี่แหละ ต้องป้องกันตุดูแลตัวเองแล้วทีเนี้ย ยิ่งถ้าเป็นมามา ขอบคุณมากนะคะ บูชามาหน่อยบางคำบางเวท อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยจ้า แต่ก็ ประเภทที่ พวก อ่าพวก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆก็ยังไม่รู้หรอกว่าป้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยจ้า ดีขึ้นตั้งเยอะ กินยาก็จะหมดแล้วล่ะ <coughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่มาแวะเยี่ยมทักนอนไม่ค่อยอิ่มหรอก ไหนจะงานบ้านไหนจะงานช่องอีกโอ้ ไม่สบายยังไงก็ต้องทำว่าไม่มีใครทำ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเยี่ยมพระพี่คุณไพบูลย์นะคะ คุณหนูเพียรทักทายคุณไพบูลย์นะคะ หายไวๆค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่อยยังชั่วขึ้นเยอะแล้วล่ะ <coughs> คนที่มาเยี่ยมเราอะไรข้างบนไม่มีโชว์เลย แต่ก่อนยังมีโชว์ เดี๋ยวนี้ระบบอะไรหลายอย่างมันปรับเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้หลายอย่างนะคะ ป้าก็งอมแงมงอมแงมอยู่ <coughs> พูดมากๆก็มีระคายคอแสบๆนิดๆ <coughs> สวัสดี <coughs> ขอบคุณมากค่ะ <coughs> พูดไปก็นะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสำราญไปถึงไหนแล้วคะ อ่า ทักทายเอาคุณพงศกรนำเด้อ ทักทายเอากัน ถ้าเพื่อน เพื่อนครบแล้วก็รับ ไอ ถ้ามันไอไม่แห้งมันก็ดีอย่าง นี่ไอแห้งแล้วเจ็บคอเลย การนี้แหละ นี่ก็ยังหน้าฝนอยู่ ตุลาก็รู้สึกว่าฝนซาแล้วล่ะเนาะ เริ่มลมหนาว <coughs> คันคอนิดหน่อยพี่น้อง ก็ทานยาไปแล้วล่ะ ทานข้าวทานยาไปแล้ว มาทักทายกัน ขอบคุณมากนะคะ บูชามาหน่อยนะครับ ค่ะจ้าไม่เป็นไรค่ะ <coughs> ไฟมาเลเซียแม่ลูกห้าอู้ไม่ได้ไปเยี่ยมหนูเลย ป้าไม่สบายสองอาทิตย์ ขอบคุณมากค่ะ คุณลุงสวัสดิ์ สวัสดีครับ คุณสำราญ คุณลุงสวัสดิ์ทักทายคืนนะคะ มาเป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์ สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์ก็ได้ไปเยี่ยมป้าไก่ ป้าไก่มาแล้วแต่ยังไม่ลงมาจากข้างบน เดี๋ยวนี้ไม่มีโชว์เลยนะอูดีบอกขอบคุณมากค่ะ ป้าก็ไม่รู้นั่งนั่งพูดนั่ง รอเพื่อนมาไม่มีใครมา ก็นั่งแบบเก็บเงียบๆว้า ไปเจออย่างนั้นเนี่ย ช่วยสิเก็บได้แต่ละ ป้าไก่ Channel คุณอูดีๆสวัสดี